อ่ะเพิ่งดูหนังเอเลี่ยนมา ตื่นเต้นสุดๆ แบบที่เอเลี่ยนตัวเขียว หัวกลมๆ ตาโตๆ ใส่ชุดอวกาศ วิ้งวิ้งแล้วก็มียานลอยได้อะมันดูน่ารัก แต่ก็น่ากลัวไปพร้อมกันเลย จริงๆ แล้วเอเลี่ยนมีอยู่จริงไหมอะหรือว่าแค่มนุษย์จินตนาการกันไปเองเฉยๆ
โอ้โห คำถามนี้เจ๋งมากออน เป็นคำถามที่คนทั่วโลกสงสัยเหมือนกันเลยนะ และจริง ๆ แล้วมันมีหน่วยงานวิจัยจริง ๆ ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อหาคำตอบเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยด้วย อย่างเช่น SETI ที่ย่อมาจาก Search for Extraterrestrial Intelligence เขาทำงานเพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานอกโลก ด้วยการฟังสัญญาณวิทยุจากอวกาศ
โห สุดยอดเลยอะแล้วเคยมีใครได้ยินเสียงจากเอเลี่ยนจริงๆไหม แบบว่า ปี๊บปี๊บเราคือเพื่อนจากกาแล็กซี่ เอ็กซ์ เจ็ด เก้า อะไรเงี้ย
<laughs> ยังไม่มีใครได้ยินแบบนั้นเป๊ะๆหรอก แต่ก็เคยมีเหตุการณ์ที่โด่งดังมาก อย่าง Wow Signal ที่นักวิทยาศาสตร์ตรวจพบในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เป็นคลื่นวิทยุที่แรงมากและแปลกมาก มาจากทิศทางในอวกาศที่ไม่มีดาวหรือแหล่งส่งสัญญาณที่รู้จัก มันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลย ถึงจะยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน แต่ก็ทำให้คนทั้งโลกตื่นเต้นมาก
ฟังดูเหมือนมีปริศนามากมายเลยนะ แล้วถ้าจักรวาลมันใหญ่มหาศาลขนาดนี้ มันก็ไม่น่าแปลกใช่ไหม ที่จะมีสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ อยู่บ้าง อย่างน้อยๆ ก็ต้องมีบ้างแหละเนาะ
ใช่เลยออน จักรวาลมีดาวมากกว่าสายทั้งโลกอีกนะ และตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็เจอดาวเคราะห์นอกระบบ หรือ exoplanets เยอะมากเลย โดยบางดวงอยู่ในเขตที่เรียกว่า habitable zone คือโซนที่มีอุณหภูมิพอเหมาะกับการมีน้ำในสถานะของเหลว ซึ่งน้ำถือเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นได้ในที่อื่นเช่นกัน
แสดงว่าถ้ามีดาวที่มีน้ำก็อาจจะมีจุลชีพ หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตฉลาดๆแบบพวกเอเลี่ยนใช่ไหม
ถูกต้องเลยออน นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่า ถ้ามีเงื่อนไขที่เหมาะสม เช่น น้ำ พลังงาน และสารเคมีบางอย่าง สิ่งมีชีวิตน่าจะถือกำเนิดขึ้นได้ในที่อื่นเช่นกัน แม้ตอนนี้เรายังไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจน แต่ทุกปีเราก็พบข้อมูลใหม่ๆ ที่ทำให้ความเป็นไปได้นี้น่าตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆ เลย
ถ้าในอนาคตเราติดต่อกับเอเลี่ยนได้จริงนะ ออนจะรีบถามเขาเลยว่า พวก you เล่นเกมอะไรในกาแล็กซี่ของ you เหรอ อยากรู้มากเลยอะ <laughs>
<laughs> น่ารักดีนะออน และยิ่งตอนนี้เทคโนโลยีของเราก้าวหน้าเร็วมาก เช่น กล้องโทรทรรศน์ยักษ์อย่างเจมส์เว็บหรือภารกิจส่งหุ่นยนต์ไปสำรวจดาวอังคาร ก็อาจจะช่วยให้เราเข้าใกล้คำตอบเรื่องเอเลี่ยนมากขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลย
ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกตื่นเต้นเหมือนออน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะ เราจะพาไปประจนภัยกับเรื่องแปลก สนุก และเต็มไปด้วยความรู้ทุกสัปดาห์เลย
ใช่แล้วครับผม ฝากทุกคนไว้ในอ้อมใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้ามีคำถามอะไรอย่าลังเลที่จะคอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวพวกเราจะตามไปตอบให้อย่างไวเลยนะ ไว้ไวเอเลียน